นี่คือกันดั้มที่สวยสง่างามที่สุดสำหรับผม ก็คือ wing gundam zero ew ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานของลูกค้าอีกตัวนะครับ ต่อจากกษัตริยาเป็นลูกค้าคนเดียวกันนะ อันนี้เป็น wing Gundam ของ ลูกค้านะครับ อันนี้เขาให้ผมมาทำสีนะครับ เป็นสีแนว ดำเทาแดงนะครับ เป็นคู่สีที่ผมชอบด้วย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าตัวนี้นะมันมีตัวแคปอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกิมมิคอะไรบ้าง เอาดูส่วนตัวกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจากภาคกันดั้ม Wing Zero นะครับ ซึ่งเป็นภาคที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วผมก็ไม่ดูนะครับ แต่ผมก็รู้มาว่ามันค่อนข้างจะดังอยู่นะครับ เป็นกลุ่มแบบเขาเรียกอะไรกลุ่มบอยแบนด์นะในเรื่องเนี่ยมีกันดั้มอยู่ 5 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพระเอกในเรื่องนี่เป็นปีกนะครับ เป็นปีกนกมันโคตรเอกลักษณ์เลยหลายๆคนก็ชอบนะผมก็ชอบมันจริงๆเนี่ยตัวนี้ผมซื้อมาเป็นของตัวเองอีกตัวนึงนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะไอตัวนี้ผมยังไม่ต่อนะไอตัวที่เป็นของผมนะแต่อันนี้เป็นของลูกค้าที่ต่อแล้วนะ อันนี้ลูกค้าเนี่ยส่งมาให้เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองที่ เขาปล่อยมานะครับ แล้วให้ผมเนี่ยมาทำสีใหม่เองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ติด decal พ่น clear ไปแล้วนะ ผมก็ต้องขัดใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดพวก decal พวก สี clear ให้มันออกให้หมดนะ แล้วก็ค่อยทำการพ่นทับอีกทีนึงนะครับ อันเนี้ยเราดูส่วนตัวแถบมาก่อนนะนี่หัวก็แคบขึ้นลงได้แบบนี้นะ หัวค่อนข้างจะหลวมนะ มันไม่แน่นนะ แขบซ้ายแขบขวาอย่างนี้นะ กิมมิคของหัวเนี่ยก็จะ เปิดแบบนี้ได้นะครับ เป็นหูเปิดได้ ในส่วนของตัวเนี่ย ตรงนี้เป็น cockpit นะครับ ออกมาได้ก็จะเห็นฮีโร่ยุยนั่งอยู่ข้างในนะครับ ออกเปิดมาตรงๆเลยนะ ส่วนไหล่เนี่ยก็จะเป็นปืนนะครับ ปืนไรเฟิลแบบนี้นะ เปิดปิดได้ ช่วงตัวก็ค่อนข้างจะเอวหวานนะค่อนข้างจะเอวหลวม นะ ตัวนี้จุดขยับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ ดูจากตรงเอวเนี่ยจะมีความกลวงข้างในอยู่นะ คือเอาให้มันขยับได้ก็พอแล้ว นี่เอวก็ผมขยับไม่ได้นะ มาตรงไหล่ก็ขึ้นลงได้ limit ตรงนี้ ขยับแบบนี้ได้นะ ปึ๊บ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  นะ มันแบ่งเป็น3ชั้นนะครับ ข้อแขนก็หมุนได้กางได้นะครับผม แล้วก็งอได้เยอะมากนี่ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มันสามารถแปลงร่างเป็น เครื่องบินได้นะครับแปลงร่างเป็นแบบเป็นยานบินได้ มันก็เลยจะมีจุดขยับที่ดูแปลกประหลาดกว่าตัวอื่นนะ อันนี้ข้อมือก็ขยับแบบนี้ได้นะ นี่ มือ ขยับแบบนี้ได้ มือนะครับ ตัวนี้ให้มา1 2 3 4 คู่นะ อันนี้เป็นมือที่จะเอาไว้จับปืนนะครับ ปืนไรเฟิล ส่วนนี้ก็เป็นมือแบนะ นี่มือกำ แล้วก็มือที่น่าจะเป็นมือที่ถือ beam นะครับ beam saber ตรงกระโปรงเนี่ย นี่ขยับแบบนี้ได้ ปึ๊บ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  นี่ขยับได้หมดเลยนะ ทั้ง6ด้านด้วยหล่น ปึ๊บ ตรงขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลย นะขาเนี่ยขยับได้เยอะ ตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือส่วนตรงการงอขานะ การงอขาเนี่ยก็จะเห็นเป็น layer แบบนี้เลยนะเขาจะแบ่ง layer มาเป็นอย่างดี เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามาขยับได้ค่อนข้างจำกัด แต่เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะ เปิดตรงน่องนี้ก่อนนะมันก็จะมีรู มันก็จะมีร่องอยู่ให้เรา พับแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะขยับได้อุ้ย <laughs> นี่ขยับแบบนี้ได้ นะ ตัวขยับเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าดี ดีกว่าตัวอื่นแน่นอนนะ แต่ข้อเสียของอันนี้เนี่ยคือข้างในมันจะค่อนข้างกลวงนะเห็นไหม ข้างในเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเท่าไหร่นะ มันจะไม่ค่อยจะซับซ้อนเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงน้องข้างหลังเนี่ย มันก็จะเป็นแบบกลวงๆ ไม่มี ที่เป็นแบบไอพ่นหรืออะไรเลย ตรงเท้านะครับ ก็ขยับขึ้นลงได้ปกตินะครับผม ขึ้นลง ตรงนี้ก็ขยับได้นะ เป็นส้นเท้าขยับได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ขยับได้นะครับผม มาดูไฮไลท์กัน ไฮไลท์ก็คือปีกของตัวนี้นะครับ กิมมิคของอันนี้เป็นปีกตรงข้างตัวนะ ก็จะเปิดอย่างนี้ได้นะ จริงๆแคบแค่แนวเนี่ยแคบฝั่งเดียว ฝั่งนี้ก็จะขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ตรงปีกอันเล็กๆเนี่ยก็ขยับได้ทุกอันเลย นะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวของ MG ตัวเก่านะ มันน่าจะเป็นยางนะ ถ้าที่ผมรู้นะ มันน่าจะเป็นยางแล้วถ้าปล่อยเวลาผ่านไปเนี่ย มันก็เกิดออกซิเดชันทำให้พลาสติกเนี่ยเอ้ยทำให้ยางเนี่ยมันเหลือง แต่นี่จะเป็นพลาสติกก็ จริงๆมันก็พลาสติกมันก็เหลืองได้นะ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ดี แล้วก็ วิธีที่ดีคือทำสีนะครับทำสีใหม่ก็ไม่มีทางเหลือง ตัวนี้เป็นปีกหลังนะครับ ปีกหลังในกิมมิคก็คือ เปิดอย่างนี้ปึ๊บนะ ก็จะมี ปีกออกมาเพิ่มมากขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยขยับได้ตัวนี้ได้สนุกนะครับ จบไปกับตัวนะ เรามาดู beam saber นะนี่ beam saber beam saber เนี่ยค่อนข้างจะดูประหลาดนิดนึงนะ นี่ ไม่รู้ว่า อันนี้เนี่ยอันนี้เป็น beam แบบตรงนะ beam แบบตรง beam แบบตรงกับ beam แบบงอ นะ beam แบบงอตอนแรกผมสงสัยว่าอันนี้เนี่ยมันคือมันบิ่นหรือเปล่าพลาสติกงอหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งผมงงว่าถ้ามันจะทำให้มันโค้งงอเนี่ยทำไมไม่ให้มันแบบ โค้งงอเป็น shape อย่างนี้ไปเลยนะ อันนี้มันคือโค้งงอแค่จอยแต่ว่าตรง beam เนี่ยมันยังตรงอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นะอันนี้ก็เป็น beam ให้มานะครับ แล้วก็โล่นะครับนี่โล่ของ wing Gundam นะครับ นี่รายละเอียดค่อนข้างดีกิมมิคอยู่นี้นะครับ เป็นปีกเหลืองๆนี่เปิดมาได้แบบนี้นะ นี่ก็ลูกเล่นนิดเดียวเองนะไม่มีอะไรมาก นี่เป็นปืนไรเฟิลนะครับปืนไรเฟิลของในเรื่องเนี่ยจะประกบกันได้นะครับ เป็น twin rifle นะอันนี้ก็แยกมาได้นะ ปึ๊บ แยกมาสินะ แยกออกมาก็จะมีจุดเสียบตรงนี้นะ ก็ปิดอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนี่ ได้แล้วนะ แล้วก็นี้เป็นปีก อีก4อันนะครับน่าจะเป็น อะไรมั้งผมไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนเพิ่มได้อีก ส่วนพวกนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเหมือนกัน นะ ผมดูในคลิปเนี่ยก็ น่าถ้าเรานะไอชิ้นเนี่ยมันคือชิ้นที่เอาไว้เปลี่ยน เอาไว้เสริมนะครับตอนที่เปลี่ยนเป็นร่างปีกนะ ร่างบินของมันอันเนี้ย นะน่าจะใช้ในร่างนี้ แต่ผมจะไม่เปลี่ยนเป็นร่างปีกให้ดูนะเพราะว่า กลัวหักเหมือนกันกลัวพังเหมือนกันนะเห็นหลายคนก็บอกว่าบ่นว่าแบบมันพัง แคปแล้วมันจะหลวมอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่อยากเสี่ยงกับงานลูกค้าเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากการ ถอดชิ้นส่วนออกมา ทุกชิ้นเลยนะแล้วก็มาขัดโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน ไปเอ๊ะอย่าเพิ่งมี Passion Blade ตัวนี้ด้วยนะ นี่ Passion Blade ตัวนี้มีแถมให้นะครับก็ ถ้าจะซื้อเนี่ยก็ประมาณ 200-300 นะ อันนี้ก็มีแถมมาให้นะเป็นหางสีดำรายละเอียดค่อนข้างดีสามารถทำสี แบบแยก layer ได้เลยนะไปทำกัน และนี่นะครับคือชิ้นส่วนของ Gundam Wing Zero EW นะครับ นี่ก็จะมีส่วนของตัว มีของกระโปรง มีขา2แล้วก็มีโล่ แล้วก็มีชิ้นไหล่ชิ้นหัวนะครับ accessory มีมาให้เนี่ยก็จะมีในส่วนของมีปืนไรเฟิลในตอนนี้มีปีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของกันดั้มนี้เลยก็คือปีกของกันดั้มนี่คือปีกบนนะครับ อันนี้ก็ปีกล่าง อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนปีกที่แถมมาให้นะครับ จะมีส่วนของ beam saber มาให้ด้วยนะครับ นี่ ผมทำเป็นสีเรืองแสงนะครับ นี่ อันนี้ผมใช้เป็นสีเรืองแสงของ Mr. Color นะครับ เป็น Fluorescent Green นะครับผม แล้วก็ไล่เฉดด้วยสีขาวตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันดูว่ามันมีความร้อนอยู่นะ เนี่ยแตะไปอุ้ย ร้อนร้อนก็แย่แล้ว ผมจะมาให้ดูทีละส่วนกันก่อนเลยนะ นี่คือชิ้นส่วนของ Wing Gundam Zero E นะครับ เป็นส่วนของตัว นะครับ นี่ ผมนะครับได้ทำการพ่นสีไฮไลท์นะครับ เป็นไฮไลท์สีน้ำเงิน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะไฮไลท์สีสว่างด้วยสีไฮนูนะครับ เป็นสีม่วงออกน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินม่วงอะไร นะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงโทนสว่างนะ นี่ทำการติด decal อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสี clear ด้านนะครับ เป็นสีเขียวด้านนะ นี่คือส่วนกระโปรงนะครับ กระโปรงของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่ดีมากเลยนะครับ นะ อันนี้เนี่ยผมได้บังพ่นในส่วนของขีดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นที่ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นเป็นสีเงินตรงนี้มันเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ผมบังพ่นเป็นสีเงินนะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นสีน้ำเงินล้วนๆนะ ชิ้นส่วนหัวของ Wing Gundam นะครับ ผมบอกเลยว่าหัวเนี่ยเท่มาก นี่เห็นไหม นี่หล่อเลย ถ้าเป็นคนก็หล่อ นี่ สวยนะจริง สวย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  มาดูกันที่ส่วนไหล่นะครับ นี่ ส่วนไหล่ของ Wing Zero EW เนี่ย ตรงนี้จะขยับได้นะ เป็นแบบบานพับเป็นปีกนะครับผม นี่ก็เป็นแขนของ Gundam Wing Zero นะครับ นี่ Gundam Wing Zero Wing Zero Gundam นั่นแหละ <laughs> พูดสลับไปสลับมา นี่ตรงนี้ก็เปิดได้นะ ส่วนขานะครับของตัวนี้ นี่ ผมภูมิใจนำเสนอมาก นะครับผม เพราะว่า ชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนของสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ ก็จะมีส่วนของสีเงินด้วยนะ นี่เป็นสีเงิน เป็นสีเงินของจัมวิงนะครับ เป็นสีที่มียี่ห้อเลยหมายถึงเป็นยี่ห้อที่มีชื่อเสียงนะครับ นี่ก็ใต้เท้านะครับ ใต้เท้า นะไม่ใช่ชื่อเรียกในหนังจีนนะ จริงๆตรงใต้เท้าเนี่ยเขาไม่ทำสีมาให้นะผมทำสีแยกเฉดสีเองนะ นี่ เป็นไงทุกคน รายละเอียดนะส่วนตัวครบแล้วก็มาที่ส่วนของโล่กันบ้างนะ นี่คือส่วนของโล่นะครับจริงๆลูกค้านะครับลูกค้าคนนี้เนี่ยที่ brief มาให้ผมที่บีมาให้ผมนะครับก็คือจะเป็นสี แดงขาวนะครับทั้งตัวเลยของ wing Gundam นะจะเป็นเฉดแดงขาวแต่ว่าบอกว่าไม่เอาแล้วจะเอาเฉดสีแบบนี้นะ ผมก็จัดให้นะครับ นี่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้ ผมก็บอกว่าจะแก้ไหม จะแก้สีอันนี้ไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ค่อยได้ถือโล่อยู่แล้วนี่ มาดูกันที่ปีกกันบ้างนะอันนี้ปีกโอ้อันนี้ปีกใหญ่นะต้องเอาออก นี่คือปีกของ wing Gundam นะครับตรงนี้สามารถเปิดได้ งอบช่อนี่ อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย นะ พูดคำหยาบเลยคือมันเหนื่อยมาก ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผมต้องบังพ่น เยอะนะครับผมต้องบังพ่นเยอะมาก ในส่วนของปีกเนี่ยบอกเลยว่า ทรหดเหลือเกินผลงานออกมาแล้ว ก็เป็นที่น่ายินดีนะอันนี้ก็ปีกอีกส่วนนึงนะครับเป็นปีกส่วนล่างตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมาได้ นะครับผมปึ๊บนี่ เป็นแบบนี้นะ นี่ก็เป็นส่วนปืนของเจ้าตัวนี้นะ ปืนนะครับของนี้จะมีมาให้2กระบอกนะครับ ในเรื่องเนี่ยมันจะติดกันได้นะครับแบบมันจะจริงๆอ่ะมันเอามาติดกันได้นะ เป็นแบบปืนไรเฟิล double rifle รู้สึกว่าชื่อนี้แหละตรงนี้ตรงสายของน้ำเป็นสี candy tone สีแดงนะครับโอเคเราประกอบกันเลยดีกว่าอย่างแรกเราก็ต้องเอาส่วนของขามาประกอบ ตรงนี้ ถือว่าเข้าง่ายอยู่นะ ไม่ได้เข้ายากเท่าไหร่ ปึ๊บ นี่เมื่อเราใส่ขาเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาใส่ชิ้นกระโปรงด้านข้างนะครับผมทำขาให้มันตรงๆก่อนเสียบกระโปรงลงไปนะแล้วก็กลึบ ต่อไปก็ใส่ส่วนตัวนะครับ ปึ๊บตัวนี้ค่อนข้างจะประกอบง่ายนะครับไม่ได้แน่นหนาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับท่านผู้ชมต่อไปเรามาใส่ส่วนของไหล่นะครับผมอันนี้เป็นไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ปึ๊บ ต้องระมัดระวังนะครับ ไปก็เป็นไหล่ขวา หลังจากจบตัวนี้ไปนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยก็จะเป็นตัวของ RG Sazabi นะครับ เป็นตัวที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวของลูกค้าเหมือนกันนะ ช่วงนี้ผมก็เรียนไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำกันดั้มไปด้วยนะครับ ผมอยู่ช่วงมหาลัยแล้ว ไปเป็นส่วนหัว ภาษาญี่ปุ่นเวลาใส่นะครับ เขาจะพูดว่าคัชช่างอึ๊บ อ้าวไม่ใช่อึ๊บ ทำไมไม่มีเสียงเลย เขาละ นี่ทุกคน wing Gundam ทุกคน สามกูตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันอีวาเกเลียน มันร้องไงแล้ววะ นี่ เป็นไง I just release the way for my shot แต่ใส่เพลงแล้วติดลิขสิทธิ์นะ ร้องเองเลยนะ นี่เป็นไง สวยนะ นี่ ชอ wing Gundam อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนสีโล่นะครับ เป็นสีจากสีดำแดงเป็นสีของ wing Gundam นะครับ ก็จะเป็นสีดำ เอ้ย จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง จะเป็นสีที่ตรงกับตามตัวนะครับ คือลูกค้าคนนี้เนี่ย ตอนแรกก็บอกว่าจะทำสีขาวแดงนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีของ เป็นต้นฉบับของกันดั้มวิงก็จะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองแดงนะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่เปลี่ยนนะ แล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือเป็นชิ้นส่วนของปืนนะครับ นี่ตอนแรกตรงนี้จะเป็นสีเงิน ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ก็ดูมีรายละเอียดที่มากขึ้น นะ แล้วก็ตรงส่วนท่อตรงนี้ปกติ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีแดงเมทัลลิก ตอนนี้เป็นสีแดงด้านนะครับ สีเดียวกับ นะ เป็นสีเดียวกับตรงเอวตรงนี้นะ อันนี้ก็ เป็นผลงานที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่สวยไหม นะ จะเห็นได้ว่ามี น้ำเงิน2เฉดนะครับ เป็นสี น้ำเงินเข้มนะ เป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็เป็นสีน้ำเงินอมม่วงนะ แล้วก็บางพ่นสีเงินตรงนี้ นี่ ตรงอกเนี่ยเป็นสีเขียวด้านนะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็บางพ่นนะครับ บางพ่นสีเงิน เป็นสีเงินของจัมวิงนะครับ โดย action base ตรงนี้ยืนไม่ค่อยอยู่นะ มันจะทรงๆตัวหน่อยเวลาติดปีกแล้ว โครงในตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีทองนะครับ โอ้ย <laughs> มันเอียง ทามันดีๆก่อน ตรงปีกตรงนี้เนี่ยนะทำเป็นสีเงินนะครับ บางพ่นสีเงิน ตรงปีกเนี่ยบางพ่นเยอะมาก เพราะว่า เล็บที่ลูกค้าส่งมาให้เนี่ยมัน บางพ่นเยอะนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็บางพ่น ที่เป็นขีดๆนะบางพ่นหมดเลย บางพ่นโดยการใช้อาร์ไนนะครับในการกรีด นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทา เฉดที่กลางๆหน่อย อันนี้เป็นสีเทาเฉดที่เข้มกว่า จะดูแตกต่างกันนะ ในกล้องอาจจะดูไม่แตกต่างเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ปีกเนี่ยเป็นปีกสีเงินนะครับผม นี่ข้างหลัง ตรงขานะครับผม ตรงขานี่ก็ทำเป็นสีเงิน แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ฐานนี่ไม่ทำสีนะครับ ก็ดูโดดมาหน่อยนะ นี่ก็เป็นด้านหลัง นี่ตรงปีกนี่ใช้ decal เยอะมากเลยนะ ที่มันเป็นแบบจุดๆตรงนี้ แดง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 ทั่วตัว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของการทำสีกันดั้มวิง ก็ใช้เวลา1เดือน ประมาณเดือนกว่าในการทำนะ เพราะว่าเรียนด้วยทำไปด้วย จะช้าๆหน่อย โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KSK HOBBY นะ วันนี้ก็ลาไปละ บ๊ายบาย เจอกัน